สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ สวัสดียามค่ำๆค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกเดือนมกราฝนตกชะดอกมะม่วงค่ะ ตกแรงเหมือนกันเนี่ยค่ะ ความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น ก็เลยพามาชมค่ะ พาชมความชุ่มชื้นเนาะฝนตก ตกแรงเหมือนกันค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ก็ยังครึ้มค่ะครึ้มขี้เมฆเนาะ แล้วก็ค่ำแล้วล่ะ6 โมงแล้วล่ะเนี่ยค่ะ วงล้อมหัศจรรย์ค่ะคุณผู้ชม นะคะ วงล้อนี้จะสวยและสมบูรณ์มากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะไม่มีหนอนไม่มีอะไรกินเลย ไออันนู้นหนอนกินเป็นพุนหมดเลยค่ะอันนี้สวยกำลังจะห่อค่ะเนี่ยค่ะ กำลังจะห่อ พาชมความสดชื่นหลังฝนตกค่ะ ปลูกใส่ถุงดำก็เริ่มงามบ้างแล้วค่ะนะคะแต่ก็ งามไม่ดีเหมือนปลูกในวงล้อเนาะพอปลูกในวงล้อเขามีสารอาหารกินดีแล้วก็ได้ตากน้ำหมอกค่ะอันนี้มันไม่ได้ถูกน้ำหมอกเนาะเพราะอยู่ใต้ชายคาค่ะ อันนี้คือผักชีล้อมค่ะที่ทำคลิปปลูกไว้เนาะนะคะผักชีล้อม ปลูกแล้วก็ได้กินเลยค่ะนี่ค่ะถ้าเราจะกินก็เด็ดใบแบบนี้ไปกินได้เลยค่ะ ผักชีล้อมค่ะ <laughs> บางคนก็เคยกินบางคนก็ไม่เคยกินน้องหน่อยบ้านไร่วังพยอมไม่รู้จักนะคะเนี่ยไม่รู้จักน้องหน่อยเป็นคน ภาคกลางไม่ค่อยรู้จักผักแบบนี้เนาะ อันนี้คือ ตั้งโอของเราเนาะ ตั้งโอ นะคะ อันนี้ซื้อเขามากินซื้อมาจากแมคโคร แล้วก็ตัดใบเขากิน ทางโคนแล้วก็มาปลูกเนาะนะคะ เริ่มอันนี้ก็เริ่มกินได้แล้วค่ะนี่ถ้ามีเมนูเกี่ยวกับ ผักอันนี้ก็ตัดไปกินได้อันนี้คือ อะไรนะหอมเย้นะคะหอมเย้ หอมเย้ค่ะ นี่ค่ะมีหนึ่งต้นค่ะ พาชมผักอันนี้เนี่ยค่ะ พี่น้องชาวเขาเนาะ เขาจะเรียกผักโขมค่ะเนี่ยค่ะ ป้าบัวจะเก็บไปขายให้เขา เขาจะขึ้นตามสวนของเราเนาะเวลาเราหว่านผักหว่านอะไรเนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนี้ถ้าเราไม่ได้ทำนาปังนาอะไรสองรอบสามรอบนี่เขาจะขึ้นตามทุ่งนาค่ะนี่เขาก็จะมีเป็นลูกนี่ค่ะเขาเริ่มจะเป็นดอกแล้วเนี่ยค่ะลวกกินค่ะรสชาติขมนิดๆค่ะเนี่ยค่ะอร่อยเนี่ยค่ะ เขาขึ้นอยู่ในสวนนี้ก็เลยปล่อยไว้ให้เขา มีลูกค่ะลูกสุกเนาะก็เขาจะได้ขึ้นในสวน เพราะว่าสวนที่หลังบ้านนะปลูกยูคาไปแล้วเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะ ถั่วฝักยาว ป้าบัวก็ดูว่าเป็นถั่วลายทหารพรานก็คิดว่าเป็นถั่วพุ่มแต่มันไม่ใช่ถั่วพุ่มค่ะเป็นถั่วค้างค่ะเนี่ยค่ะ ขึ้นค้างละเนี่ยค่ะ หนึ่งซองค่ะ ได้ 4-5 หลัก พอได้เก็บตำส้มเนาะนะคะ อันนี้มะเขือ เป็นมะเขืออะไรก็ไม่รู้เขาขึ้นตามที่เราหว่านบรอกโคลีค่ะ ถอนไปปลูกบ้างปล่อยไว้นี่บ้างค่ะ อันนี้เป็นหญ้าถอนทิ้งเลย นี่ค่ะ ดูบรอกโคลีนี่ค่ะบรอกโคลี บรอกโคลีนี่อร่อยมากๆผัดก็อร่อยลวกกับน้ำพริกก็อร่อย ปีนี้ปลูกไม่เยอะค่ะ ซื้อมาหนึ่งซองค่ะ พาชมผักยามค่ำๆค่ะ ปลูกกินด้วยชื่นชมด้วยค่ะคุณผู้ชม เราชื่นชมพืชผักในเรามีความสุขนะ นี่ค่ะ ดูมะเขือเทศมะเขือเทศก็ เขาขึ้นเองเนาะ ก็ขึ้นมาเป็นต้นก็เราก็เด็ดยอดค่ะดูเขาแตกแขนง แตกแขนง เยอะเหมือนกัน กะหล่ำดอก <laughs> ปลูกไว้พรวนดิน 2-3 รอบละ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ผักบุ้งค่ะผักบุ้งก็เก็บไปกินกับยำปลากระป๋องอร่อยค่ะกรอบ ค่ะ นี่ไงมะเขือเทศ มะเขือเทศขึ้นเอง นี่ค่ะ เราอยู่บ้านนอกเรากินอะไรเนาะก็เทเศษอาหารใส่ถังแล้วก็ไปเทกองรวมๆไว้ แล้วเราก็คุ้ยดินมา คุ้ยที่ว่าปุ๋ยน่ะปุ๋ย ที่เราหมักจากเศษอาหารมา เนี่ยค่ะ มาทำแปลงผักทำอะไรนะคะเนี่ยพวกเนี้ยก็จะขึ้นเนาะเนี่ยมะเขือเทศมะเขืออะไรเนี่ยขึ้น อันนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ เอาไว้ไม่เยอะเอาไว้แค่นี้ค่ะ เพราะว่า มันงามเร็วโตเร็วกินไม่ทันค่ะอันนี้ค่ะ เดี๋ยวพาดูโหระพาก่อนนี่ค่ะโหระพาโหระพาก็ง่ายมากๆค่ะ ตัดแบบนี้มาจิ้มไว้ค่ะนี่ค่ะ ตัดมาจิ้มไว้นี่ค่ะ ได้กินแล้วค่ะเอาไปกินกับยำปลากระป๋อง แกง ฟักทอง นี่ค่ะ ค่ะ เนี่ยเป็นดอกแบบนี้ก็เด็ดทิ้งเลยค่ะ เพื่อเขาจะได้แตกแขนงให้เราดีๆนี่ค่ะมะเขือเทศค่ะ อันนี้เป็นกระหล่ำที่ หว่านในแปลงไว้ในแปลงเนาะ แล้วก็ถอนไป ปลูกในวงล้อแล้วก็ไอ้คนอันที่อยู่ในแปลงก็จะเป็นลักษณะนี้ดูหนอน หนอนเจาะหนอนชอนชัย ค่ะ เริ่มจะห่อแล้วค่ะ เริ่มจะห่อละ ความสุขของคนรักปลูก นี่ค่ะ วันนี้พาชมใกล้ๆเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้มาดูหนอนเลย พาลูกสาวล่า พาหลานสาวไปฉีดวัคซีนมา มาถึงบ้านก็นอนพักผ่อน ไม่ได้มาดูหนอนเลย นะคะ นี่หนอนกินนะคะเนี่ย ใบพรุนหมด นะคะ มะเขือเทศก็เป็น 10-20 ต้นเหมือนกัน ถ้าเป็นลูกนี่ก็ กินไม่ทันหรอกค่ะ ก็ แจกจ่าย พาชมผักยามเย็นๆฝนตกค่ะ ฝนตก พาชมนี่ค่ะ อันนี้ปลูกใส่กระถางไว้เนาะเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ นี่แหละค่ะวันๆก็พาปลูกไม้มงคล ปลูกผักชมผักชมไม้มงคล เพราะว่าสวนนู้นก็ยังไม่ค่อยได้เข้าไป เพราะว่า หลานยังเล็กอยู่ มินจูยังเล็กอยู่ พาเข้าไปได้เขาก็ยังปล่อยวางเขาไม่ได้เพราะยังเดินไม่แข็ง ถ้าเดินแข็งนี่ก็จะปล่อยให้เขาเดินตามทางตามอะไรได้ เนาะก็เลยพาชมผักหลังบ้านก่อน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกัน ขอให้ป้าบัวไปด้วยสักคนค่ะ ทำช่อง YouTube เนี่ยให้ป้าบัวไปด้วยสักคนนะคะ เพราะว่า ป้าบัวทำมาแล้ว2 ปีนี่เข้าปีที่3ละ คือด้วยความตั้งใจจริงๆ ทุกคนก็มีเป้าหมายแล้วก็มีความตั้งใจ บางคนเขามีเวลามีโอกาสก็ผ่านอะไรเร็วค่ะ แต่ป้าบัวนี่2 ปีแล้วยังไม่ผ่านอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทำไปเรื่อยๆ เพราะว่า เพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจกันเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ อย่าทิ้งอย่าร้างกันไปนะคะ ค่ะ ค่ำแล้วค่ะมืดๆละ คลิปนี้ก็พาชมผักหลังบ้าน ฝนตกค่ะก็เลยพาชมเนาะ นี่ค่ะชมกระหล่ำข้างบ้านเนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรุ่นนี้แดงดีดีพ่อบ้านก็นำใช้แล้วค่ะ ใช้ละ เมื่อเช้านี้ก็ฉีดพ่นฮอร์โมนค่ะเนี่ยค่ะ ฉีดนี่ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำ จุลินทรีย์ซาวข้าวน้ำซาวข้าว ค่ะ ฉีดพ่นบอกว่าฉีดพ่นให้บ่อยๆหน่อยสัก 2-3 วันฉีดครั้งหนึ่งเพราะว่า กลัวผักมันจะแคะเพราะว่าอากาศไม่ค่อยหนาว แปลงนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังทุกครั้งค่ะเป็นบรอกโคลีแล้วก็ผักกาดขากระหล่ำดอกเนาะเนี่ยค่ะมันอยู่ใต้ร่มมะม่วงด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คงจะดอกไม่ใหญ่เนาะดอกเล็กๆแต่ก็ไม่เป็นไร ใจรักปลูกไปค่ะ นี่ค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ ของคนรักปลูกค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ